คลิปนี้พี่เมย์สาธิตวิธีการถักใบไม้นะคะ ความยาวของใบไม้ตัวนี้เรากำหนดได้ตามชอบเลยนะ ว่าจะให้มันออกมาเป็นใบสั้น ออกมาเป็นใบยาว ออกมาเป็นก้านยาวๆ แบบนี้เลยก็สามารถทำได้ นะคะ ไหมที่ใช้ถักก็จะเป็นคอตตอนนะคะ ตีเกลียว เส้นขนาดเบอร์ 18 สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นรหัส I093 นะคะ เป็นการถักใบไม้ ใบไม้ตรงนี้นะ เราสามารถถักความยาวได้ตามชอบ เราจะขึ้นมากี่ใบก็ได้นะคะ เป็นใบสั้น เป็นใบยาวก็ได้ นี่นะคะ ใบสั้น ใบยาว หรือจะเอาแค่ช่อที่เป็น3ใบตัวนี้ก็ได้ จะสับวาง หรือจะถักเป็นทางเดียวกันก็ได้ อันนี้เป็นสับวาง เรามาดูวิธีถักนะคะ ไหมที่เราใช้ตรงนี้จะเป็นคอตตอนนะคะ ตีเกลียว เส้นขนาด เบอร์ 18 หัวเข็มที่พี่เมย์ใช้ พี่เมย์ใช้หัวเข็มเล็กลงมานะคะ เป็นเบอร์ 3 ทิวลิป 1.3 มิล แล้วก็มีปลอกใส่นิ้วนะคะ ตอนที่เราเริ่ม เราจะเริ่มช่วงที่เป็นก้านก่อน เราจะถักด้านเดียวก่อนนะคะ ถักด้านฝั่งทางขวามือก่อน อันนี้มันมีขวากับซ้ายสลับกันแบบนี้ เริ่มจากช่วงล่างขึ้นมา ตรงนี้20 ก้านอ่ะ4เริ่มนะคะ เหลือปลายไหมตัวนี้ไว้นะ ปลายไหมตัวนี้เราจะเหลือเอาไว้เย็บ เริ่มโดยการที่ถักเป็นโซ่ ขึ้นโซ่20พอได้ครบ20เสร็จแล้วนะคะ ก้าน4ก็เป็น24 2 3 4อันนี้24นะ24เอามือจับตรงโซ่ตัวสุดท้ายไว้ แล้วขึ้นด้วยโซ่4เราจะเริ่มใบ รอบแรกพันหัวเข็ม3ครั้ง ลงมาตรงโซ่ตัวที่4แทงด้านล่าง ดึงขึ้นมา แล้วรวบทีละ2มันเป็นการถักคอ3คอ โซ่2พันหัวเข็ม3ครั้ง แทงลงมาตรงจุดรวบอันที่1แทงแบบนี้ ตอนที่รวบอันแรกเนี่ยดึงขึ้นมานิดนึงมันจะได้ถักได้ พอ3คอนะคะ โซ่2พันหัวเข็ม3ครั้งใช้สะบัดข้อมือนิ้วกลางข้างขวากดไว้ นี่ค่ะแทงเฉียง เราถักพอ3คอทั้งหมด4ครั้ง3แล้วนะคะ โซ่2พอ3คอ ลงที่เดิม นับจำนวน1 2 3 4เราจะได้เป็น4อันแบบนี้นะ ตรงนี้เป็นตรงกลาง โซ่2ต่อไปเราจะถักตัวที่อยู่ตัวกลางนะคะตัวกลางใช้ถักพันหัวเข็ม2ครั้ง แทงข้อแรกเหมือนเดิม อันนี้เป็นกลางใบ พอได้กลางใบเสร็จแล้วหมุนกลับ โซ่2พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงที่เดิมตรงนี้ จุดที่มันเป็นตัวหมุนกลับนะคะมันจะมีลงทั้งหมด3อันนะ นี่ ตรงนี้จะมี3โซ่2พันหัวเข็มแค่2ครั้งนะคะแทงลงจุดเดิม ใช้ดันหัวเข็มยาวๆโซ่2พันหัวเข็ม2ครั้ง โซ่2พันหัวเข็ม2ครั้ง ข้างล่างใบก็จะจบด้วยโซ่4พอโซ่4เสร็จแล้วมันก็จะมาเชื่อมต่อ แทงที่จุดเริ่มต้นที่เราเริ่มถักตัวนี้ ดึง 4เราจะได้หน้าตาแบบนี้ พอได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะปล่อยเส้นยาว ตรงนี้เราจะถัก single crochet ลงไปทั้งหมด5ตัว ลงไปในช่องโซ่ที่เป็นโซ่4 1 2 3 4แล้วก็5 5ตัวนะคะแล้วช่องโซ่ตรงนี้ที่เป็นโซ่2เราถัก single crochet ลงไป3ตัว3อันนี้ก็3ในช่องโซ่ตรงนี้ถัก single crochet 3ตัว แล้วเราก็ข้ามช่องมาเลย อันนี้มาครึ่งใบแล้วนะคะ พอได้ครึ่งใบเสร็จตรงกลางนะ หลักกลางตัวนี้ ถัก single crochet ลงไป โซ่3แล้วถัก single crochet ลงไปอีกตัวหนึ่งที่เดิม มันจะเป็นตุ่มแหลมๆตัวนี้ แล้วก็ถักฝั่งด้านนี้เหมือนเดิม single crochet 3ตัว อันนี้พี่เมย์ถักแบบไม่ตัดเลยนะคะ ดูจนจบใบไปเลย 1 2 3ใบไม้ถักสีอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเขียว สีขาว ออกสีชมพู สีแดง สีน้ำตาล สีดำ ถักได้หมด ถ้าเราถักเสื้อตัวนี้สีเดียวนะคะ อย่างเช่นเราถักสีขาวทั้งตัวเงี้ย ใบไม้ก็เป็นสีขาวได้ Irish crochet มันเป็นงานโครเชต์อิสระเสรีนะคะ มันไม่มีข้อจำกัด อะไรก็ได้แล้วแต่จินตนาการเราค่ะ 4 แล้วก็ 5 ตรงนี้ถักทั้งหมด 5 ตัว พอครบ 5 ตัวเสร็จแล้วแทงเชื่อมต่อนะคะ แทงดึงผ่าน แล้วจับแบบนี้ จับโซ่ เอามือซ้ายนะคะ จับโซ่ให้ตรง หมุนขึ้นมา แล้วแทงลงไปตรงฐานของโซ่ ดึงผ่าน 1 2 3 4 ก้านจะใช้ ดึง 4 ทั้งหมด 4 ครั้ง เราก็จะได้เป็นใบไม้หน้าตาแบบนี้ อันนี้ใบแรกนะคะ ทีนี้พอเราจะขึ้นใบที่2 เราก็ดูว่าตัวช่วงก้านตัวนี้เราจะให้มันยาวเท่าไหร่ แบบนี้นะ อันนี้ใบ1ใบ2 ถ้าเราต้องการให้มันยาว แล้วก็มีตัวนี้ขั้นออกมา อันนี้พี่เมย์ยาว 20 เราก็ถักโซ่ไป 20พอได้ครบ 20 เสร็จแล้วนะคะ ก้านโซ่4 พอก้านเป็นโซ่4เสร็จแล้วก็เอามือจับโซ่4 ถักโซ่4พันหัวเข็ม3ครั้ง เพื่อที่จะเริ่มถักใบ ใบก็จะถักเหมือนเดิมเลย วิธีถักเหมือนเดิมนะคะ ใบ ถักใบออกมาให้เป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็จะได้เป็นใบที่2เป็นใบนี้ ทีนี้ใบที่3ดูด้านนี้ก่อนนะคะ ใบที่1ใบที่2ห่างกันตรงนี้20ใบที่2ห่างจากใบที่3 20 ตัวนี้ก็ห่างกัน20พอได้20เสร็จแล้วนะคะตรงเนี้ยห่างกันแค่15นี่นะคะ15เป็นใบสุดท้ายใบสุดท้ายแล้วเราก็ถักลงมา แล้วตรงมาถึงทางแยกทางแยกตรงนี้ก็หลังจากที่ประกอบใบเสร็จแล้วมันออกมาตรงนี้ ก็ห่างกัน10แล้วเราก็ถักมันจะได้เป็นใบฝั่งทางนี้ออกมา ออกแบบแล้วแต่เราเลยนะคะจะเป็นแบบนี้ หรือจะเป็นแบบที่มันชนกันเดี๋ยวเอาแบบชนกันให้ดู หรือจะเป็นแบบนี้ แบบนี้มันขึ้นที่กิ่งเดียวกัน นี่ค่ะคุณดูนะ สองอันนี้ต่างกัน อันนี้ขึ้นสับหว่าง อันนี้ขึ้นที่ตำแหน่งเดียวกันถ้าตำแหน่งเดียวกันนะคะ เวลาเราถักนะถ้ามันเว้นช่วงเยอะเกินมันก็จะไม่สวยเราก็จะเว้นแค่ประมาณ15ค่ะ15ถึง10แล้วตอนที่ขึ้นฝั่งทางนี้ขึ้นให้ตำแหน่งตรง ก็ลองดูว่าเราชอบแบบไหน เราถักขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงใบนี้แล้วถักย้อนกลับ เราดึง C นะคะลงมาเรื่อยๆจนมาถึงจุดที่มันเชื่อมต่อ ตอนที่มันลงมาถึงจุดเชื่อมต่อนะเวลาเราดึง C เราดึงแบบนี้นะคะ นี่นะแทงตรงนี้ ให้มันทะลุลงไปถึงข้างล่าง แล้วดึงผ่าน แล้วเราก็ดึง C ต่อ ตรงนี้ที่เราเว้นไว้เป็นโซ่20นะคะเราก็ดึงลงมาถึงโซ่ตัวที่10ตัวที่5 6 7 8 9แล้วก็10มันจะครึ่งหนึ่งพอดี ถ้าเราต้องการให้มันขึ้นที่ตำแหน่งเดียวกันขึ้นตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราดึงตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ต่อโซ่ไปเลยมันก็จะออกมาเป็นแขนงเดียวกันแต่อันนี้พี่เมย์ต้องการให้มันออกสับหว่าง สับหว่างก็จะแบ่งครึ่งตัวนี้ อันนี้เป็นใบสุดท้ายนะ ระหว่างใบนี้กับใบนี้ พอเราลงมาถึง10เสร็จแล้วเราก็ขึ้นด้วยโซ่4โซ่4เป็นก้านนะคะแล้วเอามือจับตรงโซ่4ขึ้นด้วยโซ่4พันหัวเข็ม3ครั้ง แทงลงมาตรงโซ่4แทงด้านล่าง อันเดียวแบบนี้แล้วตวัดขึ้น แล้วเราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถักออกมามันก็จะได้ใบเหมือนเดิม ตรงอันสุดท้ายตรงนี้นะ เราจะถัก single crochet ทั้งหมด5ตัว พอได้ครบ5ตัวเสร็จแล้วนะคะ แทงลงมา เชื่อมต่อนะคะ ดึงผ่าน ดึง C พอดึง C เสร็จแล้วมือจับแบบนี้ บิดตัวโซ่ ตรงที่เป็นก้าน แทงแล้วดึงผ่าน นี่นะคะ มันจะดึง C แบบนี้ทั้งหมด เท่ากับก้านตอนที่เราถักก็คือโซ่4พอได้ครบโซ่4เสร็จแล้วนะ จุดเชื่อมต่อตัวนี้ นี่นะคะ ต้องแทงแบบนี้นะ แทงให้ทะลุ2อัน แล้วดึงผ่าน ถ้าเราจะขึ้นให้ตัวก้านมันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน เราก็ต่อโซ่ได้เลยนะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นตัวสับหว่าง แล้วหลังจากนั้นเราก็ต่อ แทงดึง C ลงมานะคะถ้าต้องการให้มันขึ้นตำแหน่งเดียวกัน หลังจากที่แทงตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็ต่อเป็นก้านออกไป มันก็จะขึ้นตำแหน่งเดียวกัน แต่ถ้าต้องการสับหว่าง เราดึง C ลงมาจนถึงตรงกลางตัวนี้ แล้วเราก็ถักเหมือนเดิม มันก็จะได้ออกมาเป็นใบนี้ ตอนที่จบก้านนี้นะคะ เราก็ดึง C มาเรื่อยๆเลยนะ ดึง C มาจนถึงตรงจุดเริ่มต้นเลยค่ะ ตอนที่เก็บเศษเราจะใช้เข็มปัก cross stitch นะ เส้นมันจะมีอยู่2เส้น เส้นหนึ่งเป็นเส้นตอนเริ่ม อีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นตอนที่จบ เอาเข็มโครเชต์ใส่เส้นที่จบนะคะ ไม่ใช่เข็มโครเชต์นะ เข็มปัก cross stitch ค่ะ แล้วก็เอาหัวเข็มแทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ให้ลายมันเชื่อมต่อกัน แบบนี้ แล้วเราก็พลิกด้านหลัง แทงไปตรงก้านนะคะ เพื่อซ่อนปลายไหม เราจะเหลือไว้1เส้น เอาไว้เผื่อที่เราจะเอาไปเย็บติด ตอนที่เราประกอบเป็นตัวเสื้อถ้าเราไม่ใช้นะคะ ไม่ใช้เย็บ เราก็เก็บเศษได้เลย แต่อันนี้พี่เมย์เผื่อไว้ นี่ค่ะ เราดึง C ขึ้นมาพอสมควรแล้วเราก็ตัดเส้นนี้ ไหมมันจะเหลืออยู่1เส้น ตรงจุดเริ่มต้น ใบก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ความยาวของใบอ่ะเราสามารถปรับได้ตามชอบนะ ลายมันก็จะสับหว่างกันอยู่แบบนี้ค่ะ เวลาที่เราเอาไปประกอบเป็นตัวเสื้อเราคว่ำหน้ามันลงทีนี้ดอกไม้ที่เรา เนี่ยค่ะ เอามาประกอบ แบบนี้ เราดูใบด้วยนะว่าใบมันพลิกไปด้านไหน ดอกเล็กดอกใหญ่ทำได้หมดนะคะ นี่นะเอาดอกไม้มาประกอบ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เราก็ถักสะสมไปเรื่อยๆ แล้วเราจะมาประกอบเป็นเสื้อ รหัสของเสื้อ Irish Crochet ตัวนี้ก็ MI008 แต่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่เราถักโมทีฟถักไอคอร์ดถักใบไม้สะสมอยู่นะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ